อัปเดตสภาพพร้อมใช้ค่ะ อี พี ที่แล้วเป็นสภาพก่อนแรกรับเข้านะคะ อี พี นี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้งานแล้วพี่ๆคะกำลังมองหารถอัลเมร่าอยู่หรือเปล่า ช่วงนี้ถามเข้ามาเยอะ จัดมาให้แล้วสวยๆ อีกหนึ่งคันแท้แน่นอนเดิมแน่ๆนะคะ เกียร์แท้เกียร์เดิม เครื่องแท้เครื่องเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากำลังมองหารถอีโคคาร์แล้วชอบรถประหยัดประหยัดแบบนี้นะคะ รถแรงๆแบบนี้นะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆ ห้า ปี สิบ ปี ต้องคันนี้เลย Nissan Almera หนึ่งจุดสอง อี เป็นตัว Sportech ด้วยคันนี้ของแท้ของเดิมจากโรงงานไม่ได้เอาโลโก้มาติดเองแต่อย่างใดพี่ๆคะชอบแล้วใช่ไหมถ้าชอบรีบจับรีบจองกันให้ไวบอกเลย มาไวไปไวมีแค่คันเดียวสีขาวแท้จากโรงงานพี่ๆขาสภาพสวยเดิมแน่ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากำลังมองหาคันนี้ฟรีดาวน์ได้ด้วยพี่ขาผ่อนเริ่มต้นที่ในเรทฟรีดาวน์นะ ห้าพัน กว่าๆ หกพัน แล้วแต่นะคะพี่ๆแล้วแต่พี่พี่ๆอ่ะจะผ่อนว่าสั้นหรือยาวเท่านั้นเองพี่คะ ไม่ต้องคิดเยอะรีบจับรีบจองสอบถามรายละเอียดตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปเข้ามาเลยนะคะอิ๋วนะคะ สามารถให้คำปรึกษาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เบอร์ที่ให้ไว้สามารถแอดไลน์ได้ด้วย ถ้าชอบแล้วดูคลิปเต็มให้จบจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด เอ ต้อนรับเข้าสู่ช่องที่มีแต่รถสวยๆ สภาพดีแถมยังฟรีดาวน์ได้ทุกคันพี่ๆคะวันนี้นะคะ สภาพน้องพร้อมใช้งานมากๆแล้วพี่ๆค่ะนิสสันอัลเมร่าคันนี้ปี สองพันสิบเก้า ราคาเงินสดอยู่แค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพี่ๆค่ะไม่ใช้งานน้อยมากๆนะคะ แค่ หกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองพี่ๆรถปี สิบเก้า ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ นะคะโอ้โห ห้า ปีใช้งานแค่ หกหมื่น กิโลบอกเลยแค่ปีละหมื่นกว่าเท่านั้นเองถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเห็นไหมสวยๆมาให้แล้วสเกิร์ตมีมาให้แล้วรอบคันพี่ขาไฟหน้าสวยๆเดิมๆแท้ๆเลยนะคะ หลอดไฟแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ พี่ๆขาสวยงามนะคะ สวยงามแท้ๆเลยพี่โอ้โหไม่รู้จะบอกว่ายังไงช่องเรามันเป็นช่องที่เน้นความเดิมอยู่แล้วนะพี่ๆจ๋านะคะใส่กริปนะคะไม่มีรอยช้ำใดๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแตกลายง่าไม่มีคราบไอน้ำรับประกันความสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันนี้เครื่องแท้เครื่องเดิมแน่ๆนะคะ พี่ๆขาไมค์ก็แท้นะไม่มีการกรอไมค์ที่นี่จะซีเรียสมากเรื่องการกรอไมค์เราไม่ทำแน่นอนเอาเราเอาคุณภาพเข้าว่าพี่ๆจ๋าดูนะคะ ให้ดูความเดิมดูสภาพด้านหน้าพี่ขานะอ่าอิ๋วให้ดูนะเปรียบเทียบนะคะ ไฟซ้ายขวาเลยนะคะ สวยหรือเปล่าสวยมากๆคันนี้บอกเลยใครมาเห็นตัวจริงคันจริงนะยิ่งจะชอบข้างล่างนะคะ นี่ มี daytime มาให้แล้วจ้าสวยๆเลยพี่ๆขาด้านหน้านะคะ เป็นแบบ กระจังหน้าแบบ piano black นะเขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่นะ <laughs> เพราะว่าเอ่อเรียกเองนะคะ เรียกเองไม่ด่ามานะพี่นะอ่าโลโก้แท้ๆเลยจากนิสสันนะคะ สีโครเมียมตัดกับสีดำเงานะคะ ข้างล่างนะเอาแผงแผงเอ่อกันชนหน้านะคะ สวยๆเลยดำตัดขาวพร้อมด้วยอ่า daytime นะคะ เวลาสตาร์ทเครื่องอย่างนี้โห คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่ลูกค้าตามหาเยอะนะคะแล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะโดนใจนะคะค่อนข้างที่จะขายดีเป็นรถอีโคคาร์ที่ขายดีอันดับต้นๆเลยนะคะผลิตออกมานะคะเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ การข้อข้อกำหนดในการที่จะเป็นรถอีโคคาร์นะคะนิสสันคันนี้มีมาให้พร้อมๆครบๆแล้วพี่ๆจ๋านะคะมาดูใกล้ๆกันเลยไม่ต้องห่วงเลยนะคะคันนี้สวยเนียนกริบแน่นอนเบ้าแท้เบ้าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ๆจ๋านะคะใสเนียนกริบแบบนี้ให้เห็นกันใกล้ๆเข้ามาเลยอ่า ต่อด้วยนะคะต่อด้วย นี่เห็นไหมจ๋ารอยต่อระหว่างกันชนพี่ๆขาแนบชิดสนิทแน่นอนไม่มีชนหนักมาแน่นอนนะคะเข้าหน้าไม่มีนะคะล้อแม็กนะคะสี two-tone ยางนะคะยาง Bridgestone เลยนะคะพี่ๆขาสี two-tone แท้ๆของนิสสันนะนะคะนี่หัวน็อตนะคะไม่มีรอยช้ำรอยขยับใดๆเลยพี่จ๋าอ่าแม็กแท้แม็กเดิมจากโรงงานค่ะยางนะคะตัวยางนะคะเดี๋ยวดูให้ก่อนนะ ตัวยางเนี่ยเป็นยางของ Bridgestone ค่ะยางปีสิบเก้าเลยคันนี้เดี๋ยวดูแลให้นะคะพี่ขาเดี๋ยวดูแลให้นะในส่วนของยางนะพี่ขานะถ้าถ้าดูคลิปนี้นะถ้าดูคลิปนี้แล้วบอกว่ามาจากคลิปนี้นะนะคะคันนี้เดี๋ยวเรื่องยางสี่ล้อเดี๋ยวอยู่ดูแลให้เลยพี่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลค่ะไม่ใช่เรื่องยากนะคะขอแค่นะคะมาเป็นลูกค้ากันนะมาให้มาให้อยู่ได้ดูแลแค่นั้นเองนะคะพี่ๆขานะคะเรื่องการสปานะคะการดูแลความสะอาดการใส่ใจนะคะเราเราบริการดุจญาติมิตรอยู่แล้วด้านนี้นะคะมาดูสีให้ดูสีเหลี่ยมคมนะคะไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบใดๆเลยสีไม่มีการกลับมาแน่นอนตรงกับหน้าเล่มแน่ๆนะคะพี่ๆขาสามารถเช็คประวัติได้นะคะอ่ะคันนี้สวยจริงนะสวยจึ้งด้วยนะคะดูด้านบนนะคะไม่มีบุบใดๆทั้งสิ้นก้มลงมาด้านล่างสักนิดนึงไหมเพื่อความสบายใจอืม เห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็นแหละพี่อ่าเห็นค่ะเห็นค่ะ เห็นไหมฮะ เราให้ดูกันชัดๆแบบนี้เลยพี่ๆค่ะอ่าสบายใจกันบ้างหรือยังนะคะไม่มีชนหนักแน่นอนช่วงล่างเดิมๆแท้ๆเลยนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็นะคะดูกระจกนะคะกระจกมองข้างสวยๆแบบนี้นะคะสีดำนะคะตัดกับสีดำสีดำตัดกับสีขาวนะคะมีไฟเลี้ยวข้างกระจกข้างสวยๆเลยนะคะติดฟิล์มมาให้ครบๆเรียบร้อยใช้งานได้อีกยาวๆคิ้วกันศาสตร์มีมาให้หน้าฝนแบบนี้เราก็ต้องใช้เนาะบางทีเราหลีกกระจกนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะมันก็ใช้ได้นะคะไม่มีมันฝนมันก็จะกระเซ็นนะพี่ๆนะมีดีกว่าไม่มีนะคะมือจับเป็นสีโครเมียมนะคะตัดกับสีขาวของตัวรถอย่างนี้ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะคะอ่าเดิมๆเลยนะคะคันนี้นะคะเสาวิทยุสามารถใช้งานได้ปกติพี่ๆค่ะเดี๋ยวเราค่อยเข้าไปดูด้านในนะสปอยเลอร์นะคะสปอยเลอร์หลังสีดำตัดกับสีขาวสวยๆมีไฟเบรก ที่สามมาให้ใช้งานได้ปกติคันนี้สเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันโอ้โหดูนะคะดูท่ออย่างเท่เลยนะคะคันนี้เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้แล้วนะคะด้านหลังสามจุดพี่ๆขาสวยงามไฟท้ายนะคะยังใสยังกริบอยู่เลยพี่ๆโอ้โหคันนี้ใครได้ไปนะบอกเลยไม่เสียใจบอกเลยไม่เสียใจเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกัน มาดูด้านท้ายกันอ่า เปิดได้ไหมล่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อด้านท้ายกันเลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะคะ พี่ๆค่ะกุญแจลืมบอกไปได้กุญแจแบบรีโมทแบบนี้แล้วเรียบร้อยเปิดฝาท้ายอ่าง่าย ๆ แบบนี้เลยพี่ๆค่ะเด้งขึ้นมานะคะ จัดมาเลยเปิดเข้ามาด้านในสวยสะอาดไหมดูฝาท้ายนะคะ เดิมๆเลยนะคะอ่าหัวน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบค่ะพี่ขานะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องความสวยความเดิมของเรามาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะ พี่ๆรถไม่ดีรถไม่สวยเราไม่เอานะพี่นะคะอ่าเห็นไหมคะ อืม เห็นป้าสวยขนาดนี้นะคะ พี่ๆขาสวยขนาดนี้นะคะ ที่ไหนมันจะเอ่อไม่มีที่ไหนคุ้มเท่าคันนี้อีกแล้วพี่ๆขาถ้ามองหารถราคาประหยัดแล้วก็สามารถใช้งานได้อีกยาวๆ โดยที่ไม่จุกจิกกวนใจนะคะ ซื้อไปแล้วรับรองนะคะ เพราะว่ารถของเรานะคะเกรด A อยู่แล้วพี่ๆขาเกรด B เกรด C เราไม่เอานะ เอารถเกรด B มาแล้วมาพูดเกรด A อันนี้เราไม่โอเคนะพี่ๆจ๋าบอกเลยคันนี้สวยจริง สวยจึ้งด้วยนะคะ ดูขอบประตูนะคะ แท้เดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่ขาเม็ดอาร์คให้มาแล้ว ครบครบจากโรงงานมาแบบไหนนะคะ อยู่เหมือนเดิมแบบนั้นนะพี่ๆแผงประตูข้างพี่จ๋า อ่าพี่เห็นแผงประตูข้างไหมคะสวยๆแบบนี้กระจกบานแท้จากนิสสันนะคะ โอ้โหนะคะ ฟิล์มเพิ่งติดมาด้วยนะคะ โลโก้ฟิล์มยังอยู่เหมือนเดิมเลยพี่ด้านในอ่ามาดูด้านในมา ดูด้านในสวยๆพวงมาลัยสามก้านแบบนี้พี่ๆจ๋านะคะ เครื่องอ่า วิทยุนะคะ เป็นแบบซีดีนะ เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถให้ก่อน อยากให้เห็นไมล์มากเลยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีกรอไมล์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเปิดแอร์ดูก่อนเย็นหรือเปล่า โอ้โห เย็นฉ่ำชื่นใจออกทุกรูนะคะ แอร์ออกทุกช่องนะคะ พี่คะด้านบนเห็นไหมพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะคะบังแดดยังไม่ได้แกะพลาสติกเลยพี่นะคะ บอกเลยนะคะไม่เสียใจนะคันนี้ค่ะนะคันนี้นะคะนี่ ด้านในนะคะเบาะไม่มีช้ำเลยนะคะ แน่นๆ ตึงๆ แบบนี้ไม่มีฉีกไม่มีขาดเกียร์อัตโนมัติค่ะพี่จ๋านะคะ เครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็คันนี้ดูด้านหลังนี่ผู้โดยสารนะคะนี่มีที่วางแก้วที่พักแขนให้ครบๆเลยคันนี้โอ้โห ราคาดีนะคะ ราคาดีเปรียบเทียบกับออปชันที่มีในรถค่อนข้างที่จะคุ้มนะคะ พี่ๆจ๋าเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานคันนี้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานบอกเลยว่าสวยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าชอบแล้วรีบจับรีบจองกันให้ไวนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ คิดเยอะบางทีก็ไม่ได้ขี่นะคะ ไม่ได้ขับนะคะ บางทีการคิดเยอะมันก็ดีค่ะ แต่ถ้าเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีพี่ๆค่ะแลกกับความสุขของคนในครอบครัวไปไหนมาไหนจะได้ไปกันได้เป็นครอบครัวนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายว่าค่าน้ำมันจะแพงไหมนะคะ อยากไปตรงนี้อยากไปไกลสักนิดนึงแต่ว่าต้องเติมน้ำมันเยอะๆแพงๆช่วงนี้น้ำมันแพงพี่ค่ะถ้าเป็นไปได้ทางเลือกของเรารถอีโคคาร์แล้วก็ใช้งาน ใช้งานได้เหมือนรถที่ เขาเรียกว่าอะไร ที่เปลืองกว่านี้ที่สิ้นเปลืองกว่านี้นะคะเรา save ส่วนต่างไว้ดีกว่าเพื่อ เอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่าให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้ดีกว่านะคะพี่ๆคะเพราะฉะนั้นทางทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะอยู่แนะนำนะคันนี้ถ้ากำลังมองหารถใช้งานใช้ในเมืองก็ได้ต่างจังหวัดก็ได้พี่ขาไม่ขี้เหร่นะคันนี้นะบอกเลยนะคะถ้าชอบแล้วรีบจับรีบจองรีบทักกันให้ไวนะคะสนใจนะนะคะติดต่อได้เลยเบอร์นี้ add ไลน์ได้ด้วยนะคะพี่จ๋านะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อิ๋วด้วยฝากอีกช่องหนึ่งนะคะอิ๋วรวมรถเอ่ออิ๋วรถกระบะมือสองเพชรยนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะแล้วอย่าลืมนะคะกดสั่นกระดิ่งกิ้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 งเลยนะคะเพื่อเวลาที่อิ๋วอัปเดตรถสวยๆเกรด A แล้วสามารถฟรีดาวน์ได้ทุกคันแบบนี้พี่ๆจะได้ไม่พลาดจ้าสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ